แต่ว่า ถ้าเราหาไม่ได้องค์กรเราก็ไม่ได้เลยนะ ได้ไหม อันนี้น้าบ่าวสนใจตัวเนี้ย
ครับ
อันนี้เป็นคำถามของน้าบ่าวเนี่ย
คำว่า
ถ้าเราไม่เคลื่อนไหวเราไม่มีลูกค้าเราก็ไม่มีรายได้เลยใช่ไหม
ครับ
คำถามของน้าบ่าว
เราก็จะช่วยกัน
มันก็เหมือนเราขายของอ่ะ มันไม่มีคนแล้วเราจะได้เงินมาจากไหนล่ะ มันก็ต้องมีคน หาคนเยอะๆอ่ะพอเยอะๆมากพอแล้ว เราหยุดทำมันก็มีรายได้โดยอัตโนมัติ เพราะว่าต่อไปนี้เขาจะใช้แพลตฟอร์มกันทั้งหมดแล้ว แล้วเพื่อเข้าใจบอกต่อไปนี้นะ เขาไปไหนเขาไม่ถือเงินไปแล้ว ก็ใช้มือถือนี่แหละ
เออทัน
จ่ายเงิน เพราะมันเป็นแพลตฟอร์มอยู่ในนั้นแล้ว ต่อไปแต่นะเพื่อต้องมีองค์กรเป็นของตัวเองเยอะๆ ไม่ใช่ให้คนอื่นเอาไปหมดแล้ว อย่างนั้นน่ะ เราต้องหาคนใหม่ๆ เราก็ต้องหาคนให้เยอะๆมากพอ แล้วเดี๋ยวคนเหล่านั้นเขาจะไปหาเพื่อนของเขา แล้วคนต่อไปเขาก็จะหาเพื่อนของเขา เขาจะมีเพื่อนไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่มีแต่เรา <laughs> ไม่มีคน มันจะได้เงินมาจากไหนล่ะ คนมันไม่ได้ขายของเนาะ <laughs> มันไม่มีคนแล้วจะเอาเงินมาจะใส่
อ่า
โอ้มันก็ต้องมีคนนะ
เราคือมันก็คืออาชีพเหมือนนเพอเนี่ยนเพอใช้โทรศัพท์ จ่ายด้วยระบบ แล้วนเพอจะหยุดไหมล่ะ ไม่หยุด เขาบอกว่าตลาดธรรมชาติเราจะมีญาติพี่น้อง เราแนะนำคนสัก10คนก็พอ คน10คนก็จะมีตลาดธรรมชาติ อย่างลูกผมเนี่ยก็มีตลาดธรรมชาตินักเรียนโรงเรียนเดียวกัน แนะนำคนสัก10คนนี่คือตลาดธรรมชาติ แนะนำคนละ10 10คูณ10ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ100 100คน ตลาดธรรมชาติของเขาก็มีญาติพี่น้องที่ใช้โทรศัพท์10คน เขาก็รู้จักครับ พอเขารู้จักปุ๊บเนี่ยเรามี100คนแล้ว100คูณ10ได้เท่าไหร่ครับ ก็ 1,000 เรามีองค์กร 1,000 คนแล้ว ถามว่า 1,000 คนนี้จะเลิกเล่นโทรศัพท์ไหมครับ ไม่เลิก ไม่เลิกแล้วโปรหมดเขาซื้อไหมครับ ซื้อ แล้วเด็กเกิดใหม่ซื้อโทรศัพท์ไหมครับ ซื้อ เขาเล่นอินเทอร์เน็ตไหม เล่น เขาไปแนะนำแค่10คนเท่านั้นเองนะ 10คนคูณพันได้เท่าไหร่ครับ 10,000 นี่คือองค์กรการกินการใช้ เราก็จะได้จากองค์กรเหล่านี้แหละ ถามว่าคน 10,000 คนจะเลิกเล่นโทรศัพท์ไหม ไม่เลิก ถ้าไม่เลิกเล่นเขาก็ไปแนะนำญาติพี่น้องบอกต่อ แล้วถามว่าเขาอยากมีรายได้เหมือนเราไหมครับ อยากมีรายได้ เขาก็ไปแนะนำคน วันนี้ถ้าเราไม่แนะนำให้เขาทำบริษัท Top Up Tourist เราก็ไปแนะนำให้เขาทำอย่างอื่นอยู่ดี หรือว่าถ้าเขาไม่ทำ Top Up to List เขาก็ยังไปทำอย่างอื่นอยู่ดี ถ้าเขาทำไปพร้อมๆกัน อย่างนาเพอ ขายของไปด้วย แล้วก็บอกให้คน มาเข้ามาในระบบกับเราด้วย มัน ก็มีรายได้เพิ่มมาอีกหนึ่งกระเป๋า เห็นไหมครับ รายได้มันไม่ได้หยุดอยู่แค่เราแค่4คน ไม่ได้หยุดเราแค่8คน อย่างลูกชายไอ้แย่ง ลูกสาวก็มีเพื่อนต่างคนต่างไปแนะนำคนละ10แล้วก็มาเรียนรู้ ทุกคน ก็จะมีองค์กร แต่ละคนเหมือนกันครับเราไม่ใช่เราคนเดียว เราไม่เก่งเราแนะนำคนเก่ง เห็นไหมครับแค่นี้เองครับ